สวัสดีนะทุกคน
นะคงหมุนตัว เร็ว
เออ O E R O E R โอเค สวัสดีนะทุกคน วันนี้พบกับมันใน Acadia ซึ่ง
ๆไม่พูด
ที่เราอยากได้อะคืออันเนี้ย
อย่าฉันเล่นนะ
<laughs> ที่เรา
วันนี้พวกเราก็จะมาเล่น Acadia และเราก็จะ
ซึ่งเราอยากได้ drops
เอ่อดูกันว่าดรอปมีอะไร
อ๋อต้องสิบสามเหรอ อ่ะเราอยากได้ชุดเกราะเธอล่ะ
นะคง
เธออยากได้อะไร
ฉันอยากได้ศูนย์อย่างห้าห้า ฉันได้มัสยูมเฮด
โอเค มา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 ตามเรามาตามเรามา ก็คือทุกคนเดี๋ยวในคลิปนี้ พวกเราจะ เอ่อ ไปฆ่ากอบลินแล้วดูกันว่าจะได้ rare drops หรือเปล่านะทุกคนไปกันเถอะ ไป
นะคอง
อยู่วิ่งเลยดิ
หมุนตัว
bro เราวิ่งอยู่ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ไปไปนี้ไปแล้ว
บอกเร็วฮ่าฮ่า
ก็มามา
พูด
เฮ้ยเก็บเห็ดได้ด้วยเหรอ ติดคอ เร็ว สุดๆจะยากเกิน สัตว์ประหลาดหายไปไหนอะ
เต้น
มันปะ
เต้นให้เราดู
ที่ไหนอะสัตว์ประหลาดตัวนั้นอะเดินไปหาหน่อย
Don't know don't care
สัตว์ประหลาดที่มีกอบลินอยู่สองตัวอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
อยู่ลงข้างล่าง ปะ
Magic Shop
อยู่ข้างล่างอะ อยู่ข้างล่างปะ ไหนอะ
อยู่ตรงนี้นะคงไหม
ไหนที่มันมีกอบลินอยู่สองตัว
อ๋อนั่นไงนั่นไงเจอละ
มันมีอยู่สองตัวปะหนึ่งตัว หาไม่เจออะ แมวโชคร้ายแบบนี้เนี่ย กอบลินสองตัวนั่นไงเจอแล้ว เราอ๋อไม่ใช่ แค่กิ่งไม้ เฮ้ยสะพาน โผล่มาจากไหนเนี่ย อ๋ออยู่ตั้งนานแล้ว จ้าปะเดี๋ยวหากอบลินสองตัวปะ กอบลินมันน่าจะหนีพวกเรานะนี่ไง เดี๋ยวมา
เจอธนูแมนอะ
โอเค
แล้วคงฉันเจอธนูแมน พูดแล้ว ว้าวโหด
ไป ครับตัวนี้กันเถอะ เรียกได้ชุดเกราะอะชุดเกราะมันแบบมี defense ดีอะ แล้วชุดเกราะดีกว่าชุดเกราะในร้านค้าเลยมั้ง ซึ่งทุกคนเขาอัปเดต Bestiary เข้ามาในเกม ง่ายนะเนี่ยตัวเนี้ย ขอให้โดน yes ได้เลยได้เลยขอร้องขอได้หมวก ไม่ได้ เฮ้ยเธอได้ ไม้เท้ากอบลิน
ไหนดูดิ
ดูกดไปที่อ่า equipment ให้เราดูให้แม่หน่อยดีกว่า หยุดอย่าดูจัง
มันสิวแตก
อันนี้กาก แต่ดูไว้ก่อน ต้องเวลสิบสามกาก แล้วใส่ชุดก่อนเลย
ฮะใส่ก็
แล้วมาถึงใส่สตาร์ทอะ เพิ่มความเร็วเดินเหรอ
ทั้งหมดเลย
อย่าอย่าเลือกมั่วนะ หรือว่าอยากเพิ่มโชคก็คือ drops
ที่ทำแบบนี้กับเราอ่ะ
นี่เพิ่มความเร็วเดินนะ
เออ
คุ้มเหรอ
โอเคค่ะ
ไม่คุ้มนะ เลือกดีๆดี lock in bro
นี่แหละเพิ่มหนึ่ง
สองร้อยสี่สิบทองเลยนะ
อะไรสองร้อยเจ็ดสิบ
รีเซ็ตอะเลือกดิ
สองสองโอ้ยหมดเลยหมดเลยค่ะ เอ็ม พี เหรอ
เอ็ม พี คือ energy อะถ้ามีเยอะอยู่แล้วนะมันดี เลือกดีเอาอะไร เยอะ ไม่หยุด
Go
Magical Defense เนาะ
แล้วก็ attack แล้วก็ ฮิวใจ
โอเค ไปไปไป นะ อยากได้ชุดเกราะ นะ
เราเป็นไร
ไปไป ราคา ค่าดิ เออ
อะไร
อ๋อ อยากได้ชุดเกราะ อืม critical จบแล้วเหรอ ง่าย เฮ้ย เราได้ drop เราได้ดาบกอบลินอ่ะ
ฉันได้เหมือนกัน
เขาได้ปะ เรานั่งไม้เท้ากอบลินแล้วขอดูกัน เฮ้ย ดาบดี
ดูดิ มา
ใช้ไม่ได้อะเวลสิบสามอ่ะ
ตัวมันยักษ์จังอะ
โบรตัวมันก็เท่าเราเนี่ยเธอจะด่าว่าเราตัวเตี้ย โดยเฉพาะเธอเป็นคนแคะ
ฉันทำ damage แปดสิบเป็นไง ดูดิ
ดีเซน
เจ็ดเจ็ดเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
หกสิบเจ็ด
ดูดิ ดูดิ
ร้อยห้า critical เห็นไหมแข็งแข็งแรงกว่ากันฮะ
ฉันพูดว่าฉันกาก
bro อะไรเธอ
ไม่งั้นฉัน
ก็ได้ฉันกากแต่เธอกากมาก
ทำด่า
เดี๋ยวดูกันเพิ่มเลย โอเค อ่ะไปไปโจมตีต่อ
จุดดีโด
อัปเกรด damage แล้ว <laughs> เธอจมอยู่ในดินอะ
เธอเพิ่งเห็นเหรอ
เท่าไหร่ โอ้เจ็ดสิบแปดโอเค ดีดีดี เท่ากับเราสองช็อตกอบลิน ขอให้ได้ drops ขอร้องนี่โจมตีดิ ขอให้ได้ drops
Give up กดละ
ขอร้องขอให้ได้ ขอให้ได้ item ไม่ได้อะ
ได้
bro เธอได้ไม้เท้ากอบลิน
ฉันได้เนี้ย
โอ้ help me bro
Stupid
ก็เธอ accuracy ร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้ยแล้วทำไมเธอทำ damage เยอะขึ้นอ่ะ โอ้ย ฮิวแล้วหน่อยขอร้อง โอ้ย
ช่วยแล้วคุง
โจมตีเลยทำไม่ตายหรอก เราไม่เท้าฟาดหน้ากอบลินเลย เราโจมตีเลย แต่เธอจะเปลืองทำไมเธอก็ชนะนะสู้เลย เออเอาเลยสู้เลย เอาไม้เท้าฟาดหน้ามัน เออเอางั้นเอาบอลฟาดหน้ามันเลย เออ ได้ละได้ละ
Stupid
ได้กูดิสปะไม่ได้อ่ะ
I got goodies.
<laughs> Bro, help me. Oh
Oh no.
ได้ประโยชน์วินดี้
อะ
Help me. Oh.
รักเพิ่มมาดีกว่า
Yes, critical clash. Yes. Critical สองรอบรัว
พูดนะพูด
Yes ได้ drops ปะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้ drops อะไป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 
ตามมาเน่นะฮง
เราไปแต่เลย เราไปแต่เลย
Goodies.
Yes มามาเฮ้ยมันฮิวหนึ่งพันเลยเหรอ โอ้ย แรงจังอะโยโจมตีลำดิ No. Block. No แรงจังอะร้อง Yes. โอ้ย
บอกคนบ้า
อะไร เฮ้ย เราได้อะไรปะไม่ได้อะเริ่มเริ่มเริ่ม
อะไรอะไรตลก
Critical เลยเหรอ เกือบ one shot อะข้ามันเอาเอาไม่ทัด
มาตีหน้ามัน
เออ โอ้ นาย นายทำให้เราโกรธนะ โอ้
เอาบอลตบหน้ามัน
เออ <laughs> เหมือนที่ตกปลามาโดนตัวเธอแหละ ได้ปะได้ drops ปะได้ drops ปะไม่ได้อ่ะ
ฉันได้
น่าจะหนึ่งในหนึ่งร้อยอ่ะ
ฉันได้นะฮองดูดูนะดูนะ
นั่นมันกอบลินไม้เท้านี่
โอ๊ย
Thank you.
ทำไมพวกเราอยู่ในดิน
ไม่รู้อะ
อ่า
อยู่นะที่เกมโชว์ Bestiary ทุกอันอาจจะได้ เออจะได้รู้ว่าต้องไปไหนต่อ แต่ก็ spoil เหมือนกันนะ
ฮ่อ
Yes
ทำ damage เยอะจังเลย
เฮ้ยเธอได้ drops
กอบลินบุ๊ก
เออแบบมันดี
ดูดิ โอ้
แต่ว่าสิบสาม
โอ้ย
โอ้ยเอา โจมตีเลย Sting
อื
โจมตีไอเอ่อกอบลินพ่อมดเพราะ accuracy เขาเต็ม
มบนตุ่มน้อยมันมา บนตุ่มหน้า ฆ่ามัน
โอ้ เราจัดการแล้วเมียอ๋อโอเค yes
โอ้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 
ได้ป่ะได้ drops ป่ะจะได้จะได้ไม่ได้
เออ no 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 no
อืม โอ้ย please please อย่าโจมตีกลับ โม อย่าขอร้อง
ตบหน้ามัน
ไม่แคร์ละ ถ้าเราแพ้ก็ไม่เป็นไรเราไม่แคร์ละ ขอร้อง รอเลย ขอร้อง
เอ๊ะ
Yes
damage เธออะ
ได้ drop เธอได้ drop อีกแล้วอะ
กอบลินบูดา ฉันเจอกอบลินบูดา
อะไร
อีกแล้ว trade ปะ
ไม่เรามีแล้ว
ไม่มีเธอไม่มี
เธอเป็น sword collector
เธอไม่มี
เรามี มันก็น่ารำคาญนะเนี่ย Archer Goblin เนี่ย ใครใคร อืมมา เออตอนแรกเราจะเพิ่ม defense แต่เราคิดว่าเราเพิ่ม damage ดีกว่า เออแต่ก็เพิ่ม defense ดีกว่า เดี๋ยวเพิ่ม defense ตอนเรา level up
เธอทำ damage เยอะอะ
yes ได้ drops ปะ
ฉันต้องทำเยอะกว่า
level up แบบนี้
ออกก่อน
โอเคเธอ level up เพิ่มเข้าไปแล้ว อันนี้ magical damage
เอ้ยหมดเลย
อันนั้นตันแล้ว
กู
อันนี้ magical defense โอเค เออ เธอต้องเลือก points ให้ดีๆ ถ้าเธออยากแข็งแรง เฮ้ย เรามีหกหกหก gold อะ
ฮ่าฮ่าฮ่ากา
รู้สึก
กู ลูกบอลใหญ่ๆ
อู้ไม่แคร์ละ อืม please ขอร้องอย่าโจมตีเรา
จม
ไม่แคร์ละ เข้าไปรู้ละ ตาเธอ Put them big balls.
นี่ดูบอลเรามีเกราะป้องกันด้วย
Critical โอ้ critical เธอเท่ากับ damage เรา
ดูบอลเรามี
เท่ากับ damage ธรรมดาเรา
เกราะป้องกันด้วยดูบอลเรามีเกราะป้องกัน
เรียกเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เราขอดูกันเราจะเพิ่มอะไร เราจะเพิ่ม attack ไปห้า
แล้วห้องฉันมีพันห้าสิบเก้า
นี่ดูดาบเรานะ ดูนี่นะ To the other side we live we love
โล
อืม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 อย่าเพิ่งอ้อก่อน
อืมอืมโอ๊ยเดี๋ยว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 
อืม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 
ไม่ อืมอืม
ไป test กัน อันใหม่อาวุธอันใหม่เธอกากนะ กาก อันนี้ไม่ลด accuracy ก็ยังดี เฮ้ย miss
ฮ่า
โย่เจ็ดสิบเจ็ด damage เลยเท่ากับ critical ของเธอ โอ้โห เธอพาบอลไปที่สวรรค์
ไม่บอลมันใหญ่เกินเออเขาก็เลยหายไปเลย
เอ้ยโยยี่หก damage เองอ่อนเกิน
ดูแปดสิบห้า
แล้วเท่าไหร่เฮ้ย เราได้ Goblin Staff อะ
เหมือนกัน
แต่ไม่ได้ชุดโก้อะ
ดูดู Scavenger stuff Scavenger stuff
Help me Mindy ทำไมจะทำแบบนี้
อะไรนะเธอเดินไปหา
จบแล้วสำหรับเรา
Give up.
โย่
ไอพูปีเอส
เรียกบุคำหยาบสิ ไม่ดีเลย ทุกคน else ในคอมเมนต์นะมินดี้ไม่ค่อยดี
L O อะไรอีกแล้วโคตรรำคาญอะ L O อะไรอะ
มินดี้พูดดีๆหน่อยดิ Yes.
คลอง
พูดดี
yes ได้มาเท่าไหร่ได้อะไรปะไม่ได้
ดีแหละ
ก็ฟาร์มอะโอ้โหว้าว
เออ
Yes. Magical box โอ้ย ไม่แคร์ละ Bruh เลยถ้า critical อะ let it go
เอ้ยอย่าพูดอ่ะ
โอ้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ Serious ไม่ท้ายตบหน้ามันเลย เออ flippers
ตบเอวมัน
ดูก่อนได้ละได้ละ
ไม่ได้
เฮ้ย
กูบอลลิง
ได้ <laughs> That one lucky friend
บ๊ายบา
ก็จบคลิปแค่นี้นะทุกคน
ย
เดี๋ยวคลิปหน้าพ่อจะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ่อจะพยายามเอาชุดเกราะกอบลินนะทุกคน ซึ่งคลิปหน้าจะอีกหนึ่งวิบ๊ายบาย